สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับหมออีกนะครับกับเกม LINE Rangers อ่าเพิ่มโอกาสคู่เทพอย่างนี้ เราเลยเข้าสู่ช่วงฝากไอดีไว้กับหมอนะครับผมมาตอนนี้เป็นคู่เทพกินทามะแล้วก็อ้าหมวยอะไรอ้าหมวยคางูระนะครับผมแอบลืมชื่อไปนิดนึงนี่ตู้นี้เลยตู้ตู้บนปะทิ้ง
อ้าวหมวยหีเหม
วันนี้ก็อยู่กับไอดีของน้องอั๋นนะครับผม อ่าเราจะสุ่มประมาณ พันแปดบี้เนาะ แล้วก็ไปการันตีรอบแรกนะครับผมพันแปดนี่ประมาณหกรอบนะอ่า คนละที ใช่ไหมอ่าเราเราระหว่างตัวไหนอยู่ครับรอบนี้
ตัวเดียวแหละน่าจะพระเอกตัวเดียว
อ่า
ขาดตัวเดียวแหละ
อาคังุระมีแล้ว
มีอะไร
ไปสตาร์ทเลยรอบที่หนึ่งผมขอกดก่อนนะครับผม
กดเสียเวลากดจะไม่มา
<laughs>
ของพร้อมอะไรพร้อมจะมา
ต้องมาแบบปฏิหาร ถ้ารอบแรกมาเลยทำไง
ก็ที่เหลือลงเกียร์
โอ้ เรามีเกียร์สำรองนะ มิโกะ ตัวที่สาม ต้นหนฮัท นี่ไม่ให้ดู
ในจอรู้ไหมเนี่ย
เอาดูเหมือนกันนะ ตัวที่สี่แล้วนะ เฮ้ยสามดาว เฮ้ยแปดดาวขอโทษขอโทษแปดดาวโอ้สุดท้ายเนาะ แต่เหมือนแต่เหมือนไม่ค่อยแย่หลังๆแปดดาวโผล่เยอะนะแต่แค่ไม่ถูกตัวเฉย มาตอนนี้ตาอ่านกฎนะครับ
มาเถอะ สักทีเถอะ จบให้เก็บไว้รอบอส
มา
เป็นตั้งแต่ตัวแรกร่างอัลตร้า
เอาตัดจริงด้วย คนที่ฟองสบู่
ใช่ไหม
เอ้ยไฟมาแล้วอาจจะใกล้เคียงอยู่ใกล้เคียงอยู่ ชอบกบถ้ากบมารีบกดทิ้งเลย
ชิบหายเหมือนจะมีแปดดาวตัวเดียวเนี่ย
เฮ้ยเด็กประถม
เฮ้ย เฮ้ยทำไมไม่เอา ชิบหายแล้ว อะไรเก้าดาว
อะไรแบบเก้าดาวเออ มาบีที่เก้าร้อย
จบที่เท่านี้ ไปเดี๋ยวไปพันหนึ่งสุ่มเกียร์เล่น
จบที่เราเบาที่สุด เฮ้ยลูกที่ขวาลูกขวาลูกขวาลูกขวาอยู่ที่สองใช่ไหม หัวขาวมาเลย
โอ้โหขาวจริง
ขาวทั้งตัว ตัดเค้ก ชุดดำโอ้โหจบแล้วอย่างนี้หมดสิทธิ์แล้ว
ๆชิบหาย
นั่นแน่ โอเคอย่างเงี้ยอย่างงี้ไม่ต้องดูแล้ว โอ้ยสแปดดาวเยอะนะ นี่ไง แท้งแท้งแปดดาวธาตุไฟ มาบี้ที่พันสองนะครับผม รอบที่เท่าไหร่นะรอบที่สี่แล้ว
ไป จะร้องแล้ว
ดึง
เออมารอบนี้ก็ยังดี มาเลย
ครูฝึกทหารเฮ้ยเมื่อเช้าก็สุ่มแรกครูฝึกทหารเนี่ย โรบินฮูด
เดินซะด้วย
โอ้ยเจอแต่หน้าที่คุ้นเคย แต่ตัวนี้ห้าหกปีที่แล้วนะ
โอ้นี่ไง
ไม่แปดดาวออกดีนะ
เอาแปดดาวเลย
โอ้โห
โอ้โห เพิ่มเพิ่มเรทจริงไหมวะ
นอกจากธาตุธาตุไม้เลยนะ ไปรอบห้าเหรอ
เอาละไอ้หลงออกกินธรรมะ
<laughs> โคตรพีกอะ
จะถอ
เฮ้ยผมขอกดรอบสุดท้ายดีกว่า ขอกดปิดรอบนี้รัดคิวให้อันก่อน
เฮ้ย แล้วถ้ามันได้เลยอ่ะ
ฮะ
ก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วแหละ
เออ เราหวังก่อนการันตี ได้สบายสบาย
เป็นวะ
เนาะ มันใช้เยอะอะ
ไอ้ตังกูเนี่ยเยอะ
อีกแล้ว
หน้ากู
<laughs> ตอนนี้ตำนาน กระบองเพชรไอ้ถ้าไฟเยอะเนี่ย เฮ้ย โหถ้าถ้าปิดนี่มีลุ้นนะ
เออแต่มันไม่ลุ้นตรงดาวมัน
ปลาสูงอ่า
ตำแหน่งไง
โอ้โหแต่แปดดาวเยอะขอชม แต่แค่
ดาวเยอะมันหลุดเลทหมดเลยดิ
แต่แค่หลุดเลท ต้องให้เทพลงละ นี่ ส่วนผมของผมเข้าปุ๊บ แล้วตัวที่สองป้าบ ก็ให้ใช้วิชาอีกแล้วสินะ ในการเรียกกินธรรมะ
เออ กายานเลย
ในการเรียกคุณกินโทกิ พูดกินธรรมะเดี๋ยวมันมาหมด แอปยังต้องมาประมาณตัวที่สี่ สูตรนี้ เฮ้ยไม่ชีใหม่ภาพนี้ใหม่มากไม่ค่อยได้
อาซิเตอร์
อาซิเตอร์ ตัวที่สี่ครับผมอ่านคำพูดนะไปเลย บอสใหม่
ชิบหายแล้วเหมือนกระดงกาลัง
หัวข้าวไหม ตัวสุดท้ายใช่ป่ะไม่ได้นับ
น่าจะ
อีกตัวนึงโอเคหมด
กล้าไปดูการันตีเลยวะ
ให้เจ้าของสุ่มไปครับผมเราจะนั่งนั่งยิ้มด้วยกัน
หาอะไรมาปิดได้ไหมอยากลุ้นอ่ะ
อยากลุ้นด้วยกันเออเดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวปิดด้วยนี่มันดูกล่องได้ไหม อ่า
ยิ้ม
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์หมดนะเออ เฮ้ย มาเดา
เออ
มาเดากันเล่นๆดีกว่า อันนี้อันนี้ไม่ได้แช่งแต่เดาผมขอเดาเล่นๆว่า ชิมุระออก
อย่าสิ
คุณเดาว่าอะไรออก
มันต้องตัวนี้มันต้องตัวนี้
อ๋อตัวนี้อ่ะคุณเดาว่าอะไรออก
เหมือนกิตามะ
<laughs> มีสูตรไหมมีสูตรไหม
ไม่อยากดูจอดูอ่ะหาอะไรปิดได้ไหม
มันจะโผล่ตรงกลางใช่ไหม
ใช่
โอเค
ถอดแว่นเลยผมถอดแว่นเลย ชื่อมันจะอยู่ข้างบนหรือข้างล่างวะ
เอออันนี้ไม่รู้ไม่ค่อยไม่เคยถึงการันตี ค่อยๆอย่าค่อยๆลงอย่าค่อยๆลงแต่อันอันนั้นไม่ต้องดูนะไม่ต้องดูเปิดปุ๊บวางเลย
โอ้ย
มาแล้วเว้ยอาคังุระมีแล้วไป ตุ้ม เฮ้ยอ๋อดาวมาก่อนเฮ้ย
ชิบหาย
<laughs>
ว้าวขอบคุณนะเจ้าอะไรวะเนี่ย
อะไรก็ตามที่เห็นสระอะข้างหลังไม่ใช่เลย
โอ้การันตีเพื่ออะไร
<laughs> สวัสดีอาอังว่ากลับมาแล้ว
โอ้ไม่ต้องกังเลยอติหรือดูสิ
<laughs> โอ้โห ทางกูเจ้า
ที่ทำว่ากู
เอากบไปปั้นให้มันเป็นเก้าดาวตัวหนึ่งไปบวกหนึ่ง นี่ครับผมเราจะไม่เราจะไม่ฝืนแล้ว mission fail คือ fail ครับผม ภารกิจวันนี้ที่จะได้คินคอกิก็คือไม่ได้นะครับผมมาได้คังุระมาแทนนะตัวเดียวแล้วก็ระหว่างพันแปดบีก็ไม่ได้อะไรเลยนะอ่าได้แม่ชีมาอยู่ตู้ก่อน
เอาวะทำไม
<laughs> ขอบคุณที่รับชมรับฟังจนจบนะครับผมชอบกดไลค์ นี่กูชอบเอาคำพูดใครมาพูด <laughs> ขอบคุณที่รับชมรับฟังจนจบนะครับผมคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับบ๊ายบาย ฝากคนอะไรด้วยนะ
ดิสไลค์
ไม่ดีด <laughs> ลือลือดิกอ้วทำไมอ้วอุตส่าห์มาหาลือ